วัดราชบูรณะ ประวัติวัดราชบูรณะ ตั้งอยู่ที่ ตำบลท้าววาสุรี อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นหนึ่งในวัดที่ใหญ่และมีความเก่าแก่มากที่สุดในอยุธยา สร้างโดยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยา เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดราชบูรณะเคยถูกกลุ่มคนลักลอบขุดกรุภายในพระปรางค์ประธานในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และชิงทรัพย์สมบัติหลบหนีไป ในเวลาต่อมากรมศิลปากรก็ได้นำมาบูรณะขุดแต่ง เลยได้พบทรัพย์สมบัติที่หลงเหลือและเครื่องทองเยอะแยะมากมาย โดยในปัจจุบันถูกเก็บรักษาไว้ในห้องราชบูรณะ ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ไฮไลท์ของวัดราชบูรณะ โบราณสถานสำคัญในวัดก็คือ พระปรางค์วัดราชบูรณะที่มีกรุใหญ่และลึกรวมทั้งหมดสามห้องใหญ่ๆ เรียงตามลำดับลงไป ห้องที่อยู่ในสุดจะเป็นห้องที่สำคัญบรรจุพระบรมธาตุถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี ในเจดีย์ทองคำรอบๆ เต็มไปด้วยพระพุทธรูปต่างๆอีกมากมาย โดยพระปรางค์ประธานจะมีขนาดสูงใหญ่ก่อด้วยศิลาแลง บนฐานสี่เหลี่ยมมีเจดีย์อยู่ทั้งสี่ทิศ และมีบันไดขึ้นสู่องค์ปรางค์ทางทิศตะวันออก เรียกว่าปรางค์แบบของไทยแท้ เพราะจะนิยมทำฐานสูง ซึ่งจะต่างจากปรางค์แบบขอม ที่จะมีฐานเตี้ย โดยหน้าปรางค์นั้นจะมีมุขใหญ่ยื่นออกมา เป็นคูหายอดแหลมสูง มองแล้วคล้ายฝักข้าวโพดและฝักเพกาให้เห็น นอกจากนี้ทางด้านหน้าทางเข้าวัดก็ยังมีวิหารหลวง ทรงสี่เหลี่ยมก่อด้วยอิฐ แม้ว่าหลังคาจะพังไปทั้งหมด ก็ยังมีซากเสาหลงเหลือให้ได้ชม